สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น สิบสี่ นะฮะ แล้วก็วันนี้เป็น part ที่ เจ็ด นะครับ อ่า ผมได้แบบ ทำการ ปรับเปลี่ยน Neighborhood ใหม่นะฮะ คือการแบบว่าลบ เอ็น พี ซี ออกไปเยอะนะ เพราะตอนแรกมันมีแบบ เอ็น พี ซี ที่ไม่ได้ใช้หรืออะไรอย่างงี้นะฮะ ก็เลยลบไปเยอะเลย <coughs> นะฮะ ลบไปเยอะเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย เอ็น พี ซี มันจะ regenerate นะครับ มันจะแบบสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ในโลกเนี่ย บ่อยมากขึ้น ทำให้เกมมันจะแหลกนิดหน่อย นะฮะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ เพราะว่ามันก็เหมือนเราเราเปิดเกมมาครั้งแรกนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป sell to art gallery นะฮะ ให้อ่าคนท้องเนี่ย เออท้องแล้วนี่หว่า เออลืม โมนาเปลี่ยนชุดเป็นชุดคนท้องดิ โอเคครับ นี่คือชุดคนท้องที่ผมทำให้ แล้วก็เดี๋ยว sell to art gallery ฮะ <coughs> Francis Dance นะ ไม่ ดูตารางงานดิ performance ทำทุกอย่างครบหมดแล้วนะฮะ อ่า อาร์เลน มีอะไรบ้าง ดู homework complete get two skills to level four mental skill level four แล้ว creativity อีกอันหนึ่ง เราให้เขาทำอะไรดี drawings dollhouse and interactions and socials โอเคครับ เดี๋ยวผมซื้อเป็นพวก activity table ให้ไอเด็กน้อยนี่แล้วกันนะฮะ activities table มีไหม อ๋อ นี่คือไม่ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร เดี๋ยวนะฮะ activity table อยู่ไหนครับ มีไหม woodworking นะฮะ มีการทำไม้ต่างๆนานา มีเปียโนด้วยนะครับ เดี๋ยวดูโชว์ก่อน เปียโนนะฮะ Grand Piano นะครับ แล้วก็มีกีตาร์ให้เล่นนะครับ โต๊ะไอ้นี่เรามีแล้วเนี่ย เชสเนี่ย โต๊ะหมากรุกนะฮะ ก็เอ่อ ไม่มีที่ให้เด็กทำเลยวะ Activities table ผมเคยเห็นอยู่อะ Kids Activities นี่ไง เจอละ มี Junior Visit Kids Starter บวก Mental Skill แล้วก็ Creativity นะฮะ เดี๋ยวจะให้เขา create อ่า เป็น ใช้เป็น Creativity Table หรือเป็น Violin ดี Violin ดูมันมันจะหรูกว่าไหมฮะ เนาะ เดี๋ยวเราซื้อ Violin ให้ให้อาร์เลนนะครับ นะฮะ ซื้อ Violin ให้อาร์เลนก่อน นะครับ Violin ไว้ตรง แถวนี้ฮะ วางได้ไหม วางไม่ได้วะ มันก็เอานี้ย้ายไปนิดนึง ติดอะไรอ่ะ Can interest other objects โอเค เอา violin มาฮะ ไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวซื้ออะไรให้อ่า เนรี่ดี Toys อะไรที่มันเพิ่มตรงนั้นนะ อ๋อ นี่เพิ่ม creativity ด้วย Modern Life Dollhouse โอ้โคตรใหญ่เลย มีอะไรอีกไหม อืม logic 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 gardening violin skill guitar easel เอ่อ punching bag ไม่รู้ว่าเด็กใช้ได้หรือเปล่านะครับ punching bag เนี่ย จะลองให้เขาทำดู นะฮะอ้อแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมซื้ออันนี้ให้ให้บ้านหลังนี้ก่อนนะครับ เป็น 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 fireplace นะฮะ เป็นเตาผิง heat seeker ไหมเอาอันถูกมา <coughs> environment ห้า environment เจ็ด ซื้อไหนดีฮะ สีเขียวนี้แล้วกัน เนาะ เราสามารถวางทับเด็กไปได้เลยนะครับ มันจะวาร์ปไปที่อื่นแทนนะฮะ อ้าวไม่วาร์ปอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรหายอย่างหนึ่ง ไม่มี โอเค ได้แล้วฮะ เป็น เตาผิงหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววาง เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรฮะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ชิมนี่อ่ะ ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวเราซื้อมันสักอันหนึ่งนะครับ เอาอัน อันนี้ดีกว่าเนาะ ดีไหม สีอะไรเข้าสุดกับบ้านเรา เรายังไม่มีสีแดง อืม สีน้ำตาล อ่า เอาซองอันไหนดีฮะ Tall concrete เนี่ยทรงเนี้ย ทรงเนี้ยเหรอเนาะ Tall brick โอ้นี่ใหญ่เลย เออ อันนี้ อันนี้สวยดีฮะ Large brick chimney เนี่ย วางไว้ ตรงนี้ฮะ แถวนี้เนาะ มันจะได้แบบว่าตรงกันพอดีอ๋ออยู่ตรงนี้ด้วย แถวนี้แหละฮะ ให้มันอยู่แถวนี้แหละ โอเค นะครับ ได้เตาผิงมา บ้านเรียบร้อยนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวเรากลับไปข้างล่างนะครับ ไอเด็กนี่อ้อเดี๋ยวผมลืมซื้อเป็น รูปภาพนะฮะ เอาไว้เพิ่มมูดต่างๆนานา โอเค mega art ไปเลย นะฮะ สี่ร้อย เราตอนนี้เรามีตังค์นี่ นะครับ เยี่ยมฮะ เสร็จแล้ว หรือเราจะซื้อพวกเป็น sculpture อยู่ข้างบนดีไหม อืม เป็น ลายอะไรดี อันนี้เรามีแล้ว computer hard drive อู้นี่ใหญ่ใช่ ไม่รู้ว่าไหนมันทำข้างบนนั้นได้บ้างนะฮะ น่าจะเป็นไอ้พวกรถเนี่ยแหละเออแต่ว่ามันไม่ค่อยเข้า นะครับ เราก็ต้องซื้ออะไรที่มันเข้า อู้อันนี้ของอาชีพอะไรเนี่ย Criminal Career with Wild Boss Boss Branch สวยอะ อันนี้แหละฮะ Stolen Necklace Late Duchess Pinky อืม สวยสวย Premium Monolith Criminal Career นี่ได้ไหมอ่ะ โอ้โห ใหญ่ไปอีก เออ นั่นแหละ เอารูปปั้นนี้แหละฮะ สีดำ สีขาวด้วย โอเคครับ
Yarba!
เสร็จแล้วฮะ หลังจากนี้โมนามา เอ่อ Carrot Cheek ครับ
Queba Vimp Ziffle.
โอเค แล้วก็ Friendly เอ่อ invite to feel baby ฮะ ให้ให้จับท้องนะครับ อ่านไม่ทำอ่ะ เออ ช่างมันฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าต้องการอะไรบ้างนะครับ ไออาร์เลนเนี่ย ขึ้นข้างบนนะฮะ ไปเล่นไวโอลินนะ practice ส่วนไอ้นี่ก็ไปทักษะอะไรจะถึงแล้ว motor skill monkey bars and jungle gyms อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ซื้อให้เด็กนะฮะ เป็น outdoor activity ก็คือ เนี่ย monkey bars and jungle gym jungle gym มันไกลอ่ะ หลังบ้านเรามีไหม หลังบ้านเราไม่มีฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อเราเราซื้อ monkey bar monkey bar ให้ไอเด็ก ให้เนรี่นะฮะ โอเคครับ เราวางไว้แถวนี้ก่อนนะฮะ ฝากไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำ saver paper อ่ะไม่เข้าเลย เอาเป็นเดิร์ธรรมดาเลยแหละนะฮะ โอเค จากนั้น play ครับนะฮะ ตอนนี้เราก็ว่างเว้นจากการที่ว่างได้แล้วนะฮะ โอเค เห็นเบลล่าเดินมาที่บ้านเราไหมใช่ไหม นั่นไง อุ๊ย แหลกนะครับ regenerate invite in นะครับ อืม ส่วนโมนานะฮะ ไปไหน ไม่ต้องทำคอมพิวเตอร์ทำอะไร ไอ aspiration ทำอะไรครับ complete three emotional paintings อ๋อ เราขาดอีกอันหนึ่งก็คือ confident painting หรือเปล่า confident ไปแล้ว playful ไปยัง ไม่แน่ใจ ต้อง อืม เอาอะไรดีฮะ flirty เออ flirty painting ยังไม่ได้ทำ น่าจะนะฮะ เดี๋ยวเราทำก่อนนะครับ ส่วนไอ้อ้วนนี่ก็ไป reach level ห้า of any career have สองหมื่นห้าพัน in reserve โอ้เยอะๆ แล้ว practice อันนี้ไว้ก่อนนะฮะ โอเคครับ รู้สึก flirty แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรา flirty painting ครับ โอเค ร้อยหนึ่งนะฮะ ส่วนเด็กอาร์เลนเอ้ยเนเล่ไป play ต่อนะครับ Become energized meet someone new rambunctious camp
Ooks. Zomboskiba.
play on a jungle gym while playful
Oh.
tense ทำไมอะ take a bath อะ
Fa.
ทำไมรู้สึก tense
Gribix.
บางทีเกมมันจะแบบว่าอยู่ดีก็หยุดไปเพราะว่าผมเปิด Windows Mode นะครับ แต่ว่าเป็น Windows Mode เต็มจอ แล้วบางทีข้างล่างเนี่ย คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นเวลาหรือภาษาอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่จะอยู่ข้างล่างปุ่มพวกนี้ แล้วผมกดก็อาจจะไปโดนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเมาส์จะหายหรือไม่ก็แหลก
Darspa.
เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่หน้าจอตลอดเวลานะครับ
Dismikos Karenzi. Sergey Blue.
โอเค ส่วนอาอาเรนเป็นไงบ้าง โอเค เยี่ยมฮะ โมนา reach level เจ็ด painting skill นะครับ เขาสามารถ
Berlin.
อ่าทำ pop art medium skill surrealism and medium skill impressionist painting นะครับ เยี่ยมฮะ ตอนนี้ level เจ็ด ส่วนคุณฟรานซิสเขาก็เล่นกีตาร์ไปนะฮะ แล้วก็มองหน้าต่างไปด้วยนะครับ
Oh.
เป็นภาพที่ อ๋อ เบลล่านั่งฟังอยู่ เออ ดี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 แคปโมนาว่าเสร็จแล้วจะทำอ่า aspiration นี้สำเร็จนะฮะ ได้นี่ครับ สองร้อย ได้แล้วฮะ
Women.
เยี่ยมครับ will
Brenna.
อ่า sell to art gallery ดีกว่านะครับ จะได้ สามร้อยเก้า เหรียญมาครอบครองนะฮะ ส่วนเดี๋ยวเราดูไอ้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ละอันได้ไหมเนี่ย painting เรากดเข้าไปดูไม่ได้ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร จะได้รู้ว่ามันจะทำยังไงให้มันได้ดีๆมั่งนะฮะ ทำไมถึง confident inspiring artist piece of art that will inspire the masses อ๋อ โอเค เดี๋ยวต่อไปเขาอยากจะ have twenty-five painting on displays we will admire thirty paintings complete ten excellent paintings เราอาจจะทำให้เขาได้ครับ แต่ก่อนอื่นเราไปทำกับข้าวก่อนนะฮะ cook นะครับ ทำ ทำ อ่า ทำ chips and salsa ฮะ เอา party size ไปเลยนะครับ ขนาดใหญ่ ส่วนอาร์เลน ส่วนเนลลี่รู้สึก tense เหรอ ทำไม tense อะ From badly play music อ๋อ ก็เข้าใจอยู่อะ try to calm down เพลงมันแบบไม่สนุกอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็เลยแบบ อู้อู้อู้ creativity level สอง อ๋อ มันไปข้างบนมา นะครับ ไปหาพี่ชายฝาแฝดเขามา แล้วก็แบบเล่นดนตรีกากนะครับ พ่อเขาก็ด้วยนะฮะ ก็เล่นดนตรีกากทั้งคู่ แล้วพอเดินไปฟังปุ๊บก็รู้สึกแบบ โอ้โห อะไรกันนี่ อะไรอย่างงี้นะฮะ โอเคครับ เป็น second trimester แล้วนะฮะ คือแบบว่าการท้องเหมือนเวลเหมือนเลเวลเลเวลสองนะ
Huh. Warba Taranga.
จะเวลสามภายในอีกสี่ชั่วโมง
<laughs>
แล้วก็จะคลอดภายในไม่รู้นะฮะ สี่ชั่วโมงในเกมนะครับ Acquired the guitar skill เยี่ยมฮะ ได้ละ เขาจะทำอะไรต่อนะฮะ Fabulously wealthy อ๋อ โอเค อันนี้ทำสำเร็จแล้ว เดี๋ยวรอ วันนี้ไปทำงานมาเสร็จแล้วเหรอ โห อีกตั้งสองวันก็จะไปทำงานอีกทีหนึ่งนะฮะ โหยก็เกือบจะอายุหมดสิ้นแล้วนะฮะ เกือบจะเป็น adult ละ เดี๋ยวเราดูโมนาของเรากัน Reach guitar level ทู โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมให้ไอ้พวกเด็กเนี่ยทำให้ได้เกรด A สักคนหนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยว
Shelmayano.
เราจะได้อ่า เราจะได้อ่า age up ของทั้งคู่ไปเลยนะฮะ
Ah.
โอเค โมนาเป็นไง กินเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ Clean up ก่อนนะฮะ Chip and salsa โอเค เอาเข้าไปในนี้ Should I should really get going now. Thanks for hanging out with me. See you later. โอเคครับ P like a champion อ๋อ confident ไง ก็ P like a champion อืม
Ah.
เอ่อ ข้อดีของอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือเวลาแบบเข้าใช้ห้องน้ำอยู่เราสามารถแบบเล่นเกมหรือ browse web อะไรอย่างนี้ได้นะฮะ ถ้าเรามี iPad เราก็ทำได้นะครับ ถ้าซื้อ iPad ในเกมนะ มันชื่ออะไร Slablet อะไรไม่รู้อะ Slablet มั้งนะครับ เดี๋ยวไอเด็กนี่ไปไหน ไม่ต้อง
Uh-huh.
observe sky with telescope get to know Mona yep อ๋อ get to know Mona อยู่ไหนอะ
Lenuba.
get to know โอเค เอา
Huh?
routing เสียหายนะฮะ get to know ครับ
Check
เยี่ยมฮะ
Uh-huh.
ได้ get to know ละ
Gusha.
do an impression
Gusha.
Mona is confident ส่วนไอ้อ้วนนี่มากิน ข้าวครับนี่คืออะไร
Barbarani Bayou.
got a promotion อ๋อ
Dolza Wow.
buy a toy เดี๋ยวผมขอดูอันนี้ก่อนมีอะไร
Chino Sabamis Nozia Groot. Eh?
common upgrade part
Lumbeck.
นะครับ ขายไป ยี่สิบ yes
Barno Ooh.
มี orange juice ด้วย
With a charb.
อยู่ในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ขายไปฮะ
Ruhana de Lopa. The Weepubar.
ส่วนไอ้โมนามีอะไรในกระเป๋า
Ah, Fricagene.
Grade school homework do homework อันนี้ยังไม่เสร็จ
Oh.
อันนี้เสร็จแล้ว ไอ้เจ้าเด็กไปทำการบ้านเดี๋ยวนี้ฮะ
Hamza Zifka. Dimpish.
ทิ้งไหมครับ
Polomide Ebow.
ทิ้งไหมฮะ
Shorg.
โอเค
Larkin Moosh.
ทำอะไรเนี่ย ทำการบ้านทำไมตรงนี้เนี่ย
<laughs> Inja Inja.
นั่งทำการบ้านคุกเข่า
Schwa. Drapoisners. Delso.
เหมือนโดนทำโทษ
Schwabi.
เลย
Ben Fahed. Fenica Fene. Torkachusen.
ไปเสร็จแล้วไปเออฮะ ส่วนไอ้เจ้านี่ไป อืมอืมเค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 อย่าเพิ่งเล่นเลยนะฮะ ไม่เพาะเลย ไปยูสห้องน้ำข้างบนนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างเพื่อมา
Lanuba.
กินรับประทานนะฮะ
Kazi.
เอา fish taco ใช่หมดกัน grab a serving
Gareth. Levite.
นะฮะ
Yes.
Read something read something ได้ฮะ
New beam Jiraza.
Mona Dent โอเค
Skikluna.
กิน fish and chip ไป เอ้ย chips and salsa ส่วน
Worse
เอ่อคุณคนนี้เดี๋ยวไป
Balmus Louis.
ทำอะไรเนี่ย buy a toy from being family oriented อ๋อ มันจะบอกด้วยว่าสาเหตุที่วิมนั้นมาเพราะอะไรนะฮะ เออ ชอบว่ะ buy a toy งั้นซื้อไอ้นี้ให้ Rex Tyrannosaurus Rex เนี่ย หกสิบห้า โอเค วิมสำเร็จฮะ มีวิมอะไรต่อไปให้ทำไหม
Noi.
โอเค เต้นไป เต้นไปฮะ Change station alternative ส่วนโมนา feeling inspired เยี่ยมครับ เดี๋ยว inspire อย่างนี้เราต้อง อ่า realism painting large realism painting นะครับ ต้องรีบทำฮะ เดี๋ยวเสีย inspire ไป โอ้เสีย
Resonance Ribine Umicambamina.
inspire woodlet ไปละ ไม่เป็นไรฮะ Tell a joke
<laughs> Larkin.
chat with friends
Sigluna Vul. Bifanje Yitka.
อ่า
Kithara Gorsoy.
romance
Timmy.
friendly discuss favorite artist
Hmm.
อ๋อ ไอไอไอนี่พังมันก็เลยเลิกเต้นใช่ไหม repair ไป
Oh.
นะครับหวังว่าจะไม่คงจะไม่โดนไฟดูดตายนะฮะ โอเค อ่า
Oh, and a boy.
โหทำไมอ่ะ
Ugh. Ugh.
from eating poorly made food อ๋อคอยไอ้นั่นมันสร้าง
Ugh.
มันมันซื้อมันทำอาหารนะครับ ไอ้ฟรานซิสที่มีทักษะอ่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูโมนาในการสร้างสรรค์ผลงานของเขากันฮะ เคสโหนทำนานเลยเนี่ย อ๋อแป๊บเดียวแป๊บเดียว เก็บ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรีบวิ่งไปไหน อืม share brilliant ideas ส่วนอันนี้มา show away everything ครับ แล้วเดี๋ยวเราย้ายกีตาร์แป๊บหนึ่ง เราย้ายมาอยู่แถวนี้ก็ได้ฮะ โอเค จะได้ไม่เกะกะเขานะฮะ เวลาเขาจะทำงงทำงานอะไรเงี้ยนะฮะ Kiss Mona เหรอ Kiss ได้ไหมอ่ะ Kiss อ่ะ
Oh.
เดี๋ยวไป kiss เขาก่อน ทำวิมให้สำเร็จก่อน Kiss ดี เออ จูบเขาหน่อยดิ โอเค ทำสำเร็จฮะ
Vicar.
จากนั้นไป ไปนอนครับเที่ยงคืนละ ไอเด็กพวกนี้ก็นอนกันหมดละ Sleep ครับ ส่วนโมนาไป
Woga.
ไม่แอดไมล์
Jow.
ใช้ห้องน้ำกินข้าวแล้วก็นอนฮะ โอเค
Blah.
ไม่ต้องคุยแล้ว เร็ว ไปนอน
Oh.
นะครับ happy ฮะ happy happy ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย โอ้โห ทุกคนเลยเนี่ย แต่ไอ้นั่นอาบน้ำยังเยอะอยู่เลยนะฮะ แถบ hygiene ส่วนเดี๋ยวฟรานซิสต้องตื่นกลางดึกแน่ครับ เพราะว่ายังไม่ได้อึนะฮะ bladder ตกต่ำอยู่ <coughs> โอเค เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนเช้าฮะ บ๊ายบาย เจอกันฮะ โอเคครับ ผมว่าละฟรานซิสมันตื่นนะฮะ มันปวดฉี่นะ ไป use ให้สำเร็จนะครับ แล้วก็ไป ไปนอนต่อฮะ แต่เดี๋ยวต้องหิวแน่นอนอะตื่นมาแบบ โอ้ยหิวหิวอย่างงี้นะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวได้ตื่นแล้ว กินข้าว ใช้ห้องน้ำแล้วก็กินอีกนะครับ
Uh, uh.
เป็นไร uncomfortable ทำไมอะ uncomfortable โอ้ buy diesel อีกแล้ว ซื้อ diesel อีกอันหนึ่งเหรอ เดี๋ยวค่อยก็ได้มั้ง resume นะครับ ในเรื่อง energize เยี่ยมฮะ อันนี้รู้สึก focus use นะครับ school performance focus ideal mood คือ focus นะฮะ แต่อันนี้ attend school while energize ยังไม่เคยทำเลยสักคนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวโมนาให้มาสร้างอันนั้นต่อ แล้วก็ที่อันนี้พังใช่ไหมโอ้หกสิบอ่ะ replace ไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเมลบ้านเรามีหรือเปล่า ไม่มีฮะ โอเคนอนต่อไปฮะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาครับ Open อันนี้ทิ้งไปเลยเนาะ fish tacos เนี่ย อาหารห่วยนะฮะ Chips and salsa grab a serving เยี่ยมฮะ เดี๋ยวมากินกัน บ้านเราเน่ามากเลย เราต้องจ้างแม่บ้านมา เออ โอเค Sell to Art Gallery ดูซิว่าเท่าไหร่ เจ็ดร้อย เยี่ยมฮะ เดี๋ยวเราจ้างแม่บ้านกันเลยนะครับ ลองกดที่โทรศัพท์ฮะ Hire Service Schedule Made ครับ
Ah, <laughs> Pandola. <laughs>
Have a drink at the club
Sure.
นะ เดี๋ยวค่อย โอเค เดี๋ยวให้อาเรนไปเล่นด้วย
Alupas. Anduma Ganira.
อ๋อ นี่มันวันอาทิตย์นี่มา เออ ไม่มีอะไรทำนะ ไม่ต้องไปเล่นหรอก ไปนี่แหละ ฝึกเนี่ย practice เนี่ย นะฮะ ส่วนไอ้เจ้าคนนี้ ไลน์บัคเรียทำไมอ่ะ ทำไมต้องโกหกลูกว่าเป็นอะไร เป็นโจรไง นะครับ โอเค โกเฮียมาฮะ โอเค โมนาทำอะไรต่อ buy diesel อีกแล้ววะ งั้นผมซื้อนี้ได้ไหม ซื้อแบบอัน อันหรูอ่ะ อ๋อ ไม่มีอันหรูให้ใช้อ่ะ Painting skill painting quality อันนี้สี่ นี่ห้า อันนี้เจ็ด นะครับ อันนี้เก้าเลย Deluxe All Season Easel Master of Real Patron of Arts โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ เอาไว้ก่อนก็ได้ฮะ เดี๋ยวเรา <coughs> ทำ confidence อ่า painting ไปก่อน นะผมไม่รู้ค่า stat ไม่รู้ค่า stat ที่ดีของแต่ละ อ่า ภาพที่มันวาดอ่ะ ผมอยากจะวาดภาพที่ได้ตังค์เยอะๆ งั้นเดี๋ยวเราวันนี้เราเป็นวันของโมนานะฮะ ให้ให้เขาวาดภาพทั้งวันนะครับ
Oh, Vilpa.
แล้วก็ กอไปเลยฮะ ให้เขาวาดภาพเสร็จแล้วก็รีบขายทันทีนะครับ จะได้วาดภาพอีกอันหนึ่งได้ใหม่ อีกนะฮะ โอเค
Ah, Pame Snurzo.
Sell to Art Gallery ครับเลย โอ้ สี่ร้อย เอง เดี๋ยวเราสร้างภาพ abstract ดีกว่า Large abstract painting เออ ใหญ่ดี นะ แต่ก่อนอื่นเราไปเออนะครับ ไปกินข้าว นะฮะ แล้วก็ไปนอนนะครับ ถ้าเขาวาดภาพกันเสร็จแล้ว นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่ก็ถึงเวลาจบ episode พอดีนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาต่อกัน episode หน้านะครับ บ้านก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ แต่ว่าจะมี เป็นพวกดอกมงดอกไม้อะไรนี่ แล้วก็มีต้นไม้สองต้นนะครับ คือทำไปตั้งนานแล้วแหละ เพิ่งจะมาบอกนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองอะไรนิดนึงนะ ที่เป็น tips เล็กๆน้อยๆหรือเปล่า นะฮะ มันก็คือ อ่า trim นะครับ ก็คือเป็น trim ของอันนี้นี่เอง นะฮะ อันนี้สามารถทำได้กับเป็นรั้วเท่านั้นใช่ไหม งั้นอันนี้ทำอะไรเนี่ย freezes นะครับ ทำอันนี้ได้นะฮะ แต่ประตูจะหายนะฮะ สามารถทำได้รอบบ้านเลยนะครับ ถ้าคุณอยากทำตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ก็สามารถทำได้นะฮะ แต่ต้องทำกับผนังที่มันสูงสองอันนั้นเท่านั้นนะครับ สองชั้น เดี๋ยวเราสามารถแบบเชื่อมต่อปฏิดต่อกันได้สำหรับทำไว้เอาไว้บ้านหรูๆนะฮะ ก็ทำได้นะฮะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจบ part ไว้ เท่านี้ก่อนละกัน เจอกัน part ที่เจ็ดนะฮะ บ๊ายบาย แปดนี่ เออ part ที่แปด โอเคครับ บ๊ายบาย